ลีเดียใช่ปะขอบคุณน้องมอสนะคะอุ้ยน้องมอสหายไปนานเลยนะเนี่ย นิ้วก้อยสวัสดีค่ะ แต่ประเทศไทยที่ว่าฮอตฟิลฮอตกว่าเวอร์ละเวอร์ละใครจะไปสู้40องศาทุกวันนี้อยู่ห้องยังร้อนเลยนะบอกให้ คือเปิดแอร์อะ คือเปิดแอร์23 24อย่างเงี้ยลมที่ออกมาจากแอร์ก็เป็นลมร้อนงงปะคือมันร้อนถึงขั้นนั้นเลยอะเพราะว่าห้องอะอยู่ฝั่งทิศตะวันตกเว้ยแล้วคือแบบ เฮ้ย ทำยังไง สวัสดีน้องฟุกครับ TikTok ไม่แจ้งเตือนออกมาไม่แจ้งหรอ แต่คนดูอ่ะคนดูเยอะอยู่นะคนดูเยอะแบบเหมือนเมื่อก่อนที่ไลฟ์เลยอ่ะอันนี้ขนาดไม่ได้ไลฟ์เป็นนานมากเลยอ่ะ ทุกคนเก่งมากๆดีใจที่ไถมาเจอ มันไม่เตือนจริงๆหรองั้นฝากเตือนหน่อยสิ ขอบคุณซันซินินนะครับคุณน้องไมค์ด้วย My name is อะไรอ่ะ Hello เวียดนาม คิดถึงพี่อินทัชเลยคิดถึงพี่อินทัชเหมือนกัน ขอบคุณน้องโมจิด้วยนะคะคือ อยากกลับ อยากกลับไปเป็นพี่อินทัชอีกรอบหนึ่งเหมือนกันถ้ามีโอกาสนะ พี่โอ๊บอยากเอาบรรยากาศสงกรานต์ไปใช้ในคอนเสิร์ต The Seven ในอนาคตไหมครับ ถ้าจะชอบกันขนาดนี้ <laughs> หมายถึงว่าให้เล่นน้ำในคอนเสิร์ตเหรอ เออ แต่ถามผู้จัดกันนะ I miss you so much I miss you so much more อุตส่าห์ทิ้งงานวาดรูปไปมาหาเลยนะอ้าว วาดรูปไปด้วยดูไปด้วยได้ไหม วันนี้กินหม่าล่าหรือยัง เกินอะ ไม่ได้ดูนานคิดถึงจังเลยคิดถึงเหมือนกันค่ะไม่ได้ไลฟ์นานตื่นเต้นมากตอนเนี้ย Thank you thank you ทุกคนเลยขอบคุณ December ขอบคุณ1001ขอบคุณ My name is ด้วยนะครับคุณ ยิว ยี ยิวชื่ออะไรอ่ะยิว สวัสดีครับนักทายจากเม็กซิโก Hi เม็กซิโก ต้องเป็นเม็กซิโกสินะ ขอบคุณ December คุณน้องอ้อมนะครับคุณอย่าพึ่งน้อยด้วยค่ะ30ถ่ายหนังเอาไปแล้ว เพียว spoil MV Chemistry หน่อยค่ะวายไม่ได้ไม่ได้คิดถึงเพียวเอ้ยลุงหนูสวัสดีค่ะ spoil ไม่ได้ spoil ไม่ได้เลยมันแบบ ไม่รู้อะไรเลยอ่ะเพราะเขายังไม่ได้ดูเลย ในคอนฟัง Chemistry ไม่ค่อยออกเลยค่ะลองท่อนฮุกให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ ท่อนฮุกเหรอ อ๋อท่อนฮุกของพี่ยงกับยอโย่
I won't lie to you. I know he's just
ท่อนฮุกร้องว่าถ้าเธอคิดตรงกันช่วยใบที่ make a sign ถ้าเธอคิดตรงกันช่วยใบที make a sign นี่
Spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop.
พี่โอ๊คเขาให้เอาของไปให้ไหมคะ30พี่โอ๊คไม่ทราบเลยค่ะ ขอบคุณ ลิมิงเชอร์ แล้วก็ ชื่ออะไรอ่ะคาอึน 감사합니다คาอึนชี comeback วันไหนคะอันนี้ไม่ทราบเหมือนกัน ช่วงนี้ทำอะไรกัน ช่วงนี้ไม่บอกหรอก เดี๋ยวรู้ถ้าบอกอะรู้ ขอบคุณน้องโฟมอสด้วยนะคะ ชอบชื่ออะไรคะมาแปลกละ
Give you the loving that you're missing, baby. Just wake up with everything you need. This could be so different. Tell me what you want to do. 'Cause I know I can treat you better.
<laughs> หรอ Can you say hello Lang Hello Lang ขอบคุณรายการนะคะขอบคุณน้องมอสด้วยค่ะ ท่อนแรปพี่แมสมากอุ้ยขอบคุณมากเลย แกเพิ่งเดบิวต์เนี่ยประโยคนี้ใช้ได้ตลอดเลยแกเราเพิ่งเดบิวต์เอง หน้าพี่เหมือนพี่เลยค่ะเอา ทุกคนวันที่29เราก็มีงานนะคะ แต่ก็ ไม่พูดดีกว่า ขอบคุณค่ะกวางยูขอบคุณ December ด้วยนะคะขอบคุณ Watermelon อุ้ย Watermelon หายไปนานเลยเนี่ยเออไม่ใช่ Watermelon ไม่ได้หายแต่ว่าพี่โอปหาย <laughs> ไม่ไปได้ไหมคะอ้าว อ้าว ขอบคุณยายพึ่งน้อยด้วยค่ะ thank you ขอบคุณ Sleeping P ด้วย ขอบคุณยายพึ่งน้อยด้วยแล้วก็ขอบคุณ ธนรัตน์ ธนารัตน์เหรอ ขอบคุณ เมื่อกี้ด้วยนะคะ Memorable ใช่ไหม ใช่ <laughs> อะไรอ่ะเขาเล่นอะไรกันอ่ะ ชอบลายเต้นพี่มากค่ะโอ้ยจริงเหรอ มีผลงานอะไรใหม่ๆไหมคะ น่าจะมีซิงสองอะที่จะปล่อยเร็วๆนี้ก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะ I love you เหรอ I want you I want you เหรอ เออ I love you thank you ซิงสองถ่ายที่ไหนคะไม่บอก ไม่บอกหรอก น่ากรุ้มกริ่ม พวกแกอาจจะมาล้วงความลับอะไรจากพี่โอ๊บวะเดี๋ยวมันก็หลุดหรอก มาไลฟ์บ่อยๆได้เลย ไม่หล่อจังอ่ะ หน้าแม่เซล ทานข้าวเย็นหรือยังคะเรียบร้อยแล้วค่ะกินลำยอนไป หลุดนิดนึงได้ไหมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ คุณไปเที่ยวฟิลิปปินส์เมื่อไหร่ I wanna go Philippines because my friend is there. My friend is meeting world tour in the Philippines now. ฟินเด็ก ลูกน้ำแล้วก็เฮงอยู่ที่ฟิลิปปินส์อยากไปมาก พี่อย่าเพิ่งหลุด spoil พี่หนูมาช้าไปไหมไม่ช้าค่ะพี่เพิ่งไลฟ์ได้25นาที Is it to you? Is it to me?
Rewrite the song to be young เธออยู่ปีไหนแล้วคะหืมจริงจังไหมนี่คำถามนี้เนี่ย ไม่ไลฟ์นานมากใช่ไม่ได้มาไลฟ์นานมากคิดถึงมากๆแล้วตอนเนี้ยก็ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าไม่ได้ไลฟ์นานมากก็เลย มันตื่นเต้นอะ คนในวงว่าแปลกแล้วแต่ว่าเอา พี่โอหิวข้าวไหมไม่หิวอ่ะพี่โอเพิ่งกินไปเมื่อกี้ ร้อนไหมคะทางนั้นร้อนมากร้อนมากๆเลย
Club isn't the best place to find a lover, so the bar is where I go.
Hello hello everyone
Bars and the talk slow. I'm over and start up a conversation with just me, and trust me, I'll give it a chance. Now take my hands,
คิดว่าลืม TikTok ไปแล้ว
jukebox, and then we start to dance. And I'm singing like, girl, you know I want your love.
Please come Philippines with the same oh I wanna go
I may be crazy, don't mind me. Say, boy,
เพียวอยู่ปออะไรคะปอ2ครับ แกให้เราแบบออกกำลังกาย <laughs> อยากไปก็ค่อยไปไม่ต้องให้ใครไล่ <laughs> ขอบคุณน้องมอสค่ะ
Last night you were in my room. My bed sheets smell like you.
Something bad I'm in love with the shape of เอา หน้าเล็กลงไปเยอะเลยเล็กสีเต้นทุกวันอะผอมจะตายอยู่แล้วตอนเนี้ย โอ้โหผอมแบบ น่าจะผอมที่สุดในชีวิตแล้วมั้งตอนเนี้ย กินเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้น
One weekend, we let the story begin. We're going out on our first date. You and me are thrifty, so go all you can eat.
เธออยากน่ารักได้ไหมเราใจละลาย เธอก็เกินไป
Sour night,
พี่โอ๊บสวัสดีค่ะ
in the taxi, kissing the backseat, tell the driver make the radio play. I'm singing like, girl, you
Now want your love
love is
somebody like me
Come on now, follow my lead. I may be crazy, don't mind me.
boy talk too much
On my waist and put that body on me.
พูดว่าฉันรักเธอได้โปรดฉันรักเธอ อ้าวแล้วคุณจะเข้าใจเหรอ พี่โอ๊บลองลูกทุ่งหน่อยครับ เราไม่เป็นนะดิมันยากอะลูกทุ่งอะ ขาหมูต้องเข้าแล้วจริงเวอร์โอ๊ะ พิงคิวอ่านว่าอะไรอะเบมาหรอ เพียบหล่อมากครับ เพียบหล่อมากครับ จาก Miss Meditech Thailand เหรอ เตียโม ลองลูกทุ่งโอน500ครับอุ้ยข้อเสนอนี้น่าสนใจเนี่ย โอนมาก่อนโอนมาก่อนเดี๋ยวลองให้ฟัง โอนมาก่อน Thank you will you สำหรับคนวัยทำงานอย่างเรา เป็นซีรีส์ feel good นะเป็นซีรีส์ feel good แต่ว่า ร้องไห้งงปะ ไหนล่ะ อ้าว เอ๊ะ เอา ไหนวะ แป๊บนึงนะ <laughs> แป๊บนึงนะคือดูจบแล้วเว้ยเอ้ยคือยังไม่ได้จบหมายถึงว่ามันหมดที่มันรันแล้วอะมันก็เลยหายไปอะ <laughs> ถ้าเราดูแล้วเราดูตรงไหนอะอันที่เราดูไปแล้วอะ อ้าว เนี่ยตลกทุกคนเลย ถ้าใครแบบอยากหาอะไรเบาสมองดูนะดูเรื่องนี้ เปิดเพลงต่อ3 ทุ่มเนาะเอ้ย4 ทุ่มไหมชั่วโมงหนึ่งพอละ ชอบความป้ายยาซีรีส์ จะอยู่รอวันที่พี่มาไลฟ์นะคะขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ดัมดีดาดีดัมดีดาดีโด ฝันดีค่ะทุกคนบ๊ายบายเจอกันนะคะ